สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ VLOG หน้ามนแล้ววันนี้ VLOG หน้ามนโอ้โหงานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเดอะมอลล์โคราชโอ้โหวันนี้อาหารดีมากกว่า 60 ร้านค้า อย่างน้อยนี้ต่อร้านนะประมาณ 5 เมนู รวมกันแล้วนี่300 กว่าเมนูเลย วันนี้เรามาดูกันว่าที่งานครัวคุณต๋อยยกทัพบุกเดอะมอลล์โคราชเนี่ย จะเยอะขนาดไหนของกิน จะว้าวขนาดไหนจะน่าทานขนาดไหนไปดูกันเลย
เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด เอาไป10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ถ้าไม่กิน
ถือว่าผิด
และนี่ครับสำหรับใครไม่เคยได้เห็นหน้า ตากล้องของหนุ่มหน้ามนวันนี้ ให้กูถือซะละ <laughs> วันนี้ นี่ บุคคลที่มือจะโผล่มาในทุกคลิปนะครับ
ใช่
เวลาหิวอะไรมึงหยิบมาเลย
ใช่
<laughs> วันนี้อยู่อย่างนี้นะฮะที่จริงก็ไม่ได้นัดนะมาเจอมันเองเนี่ย
ใช่ เจอแบบไม่ได้นัดหมาย
เจอแบบไม่ได้นัดอันนี้ร้าน ปอเปี๊ยะสดนะครับ น่าทานแต่ยังไม่ได้ชิมสีจันทร์ซีฟู้ดนะครับก็เป็นร้านอาหาร
รับได้แบบไหนสั่งได้เลยนะจ๊ะ
มันไม่ใช่กับข้าวที่ควรจะมาขาย ในงานอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นกับข้าวที่ขายแบบตามร้านอาหารแบบก็คือเหมือนแบบสวนอาหารหรืออะไรพวกเนี้ยเลี้ยงใหญ่มากที่ของหวาน ขนมโตกงโตเกียวอันนี้น้ำตาลสด นะ สดชื่นสดชื่นช่วงนี้เมษาอากาศร้อนๆนะครับแล้วงานเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่8นะ จนถึงวันที่17เมษายนเลยนะครับผมโอ้โห ยาวๆเลยใครไปมากับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ผ่านโคราชเนี่ยแวะมาได้ซื้อเป็นของฝากกันได้เด้อพรกมลทองม้วนสดนะฮะแต่มีทองม้วนกรอบด้วยแล้วก็เนี่ยอร่อยมาก น้ำมะพร้าวไม่หวานนะมันไม่หวานแต่มันหอมมันแบบ มันละมุนนะครับโอ้ ดี เป็นคนชอบกินน้ำมะพร้าวไงข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีนะฮะโอ้โหเนี่ย เฮ้ยก็ไม่จิ๋วนะ มันเป็นทรงยาวเฉยๆนะครับมันจะมีข้าวหลามช็อตใช่ไหมแต่เป็นแบบกระบอกใหญ่แต่นี่เป็นกระบอกแบบเล็กแต่ว่ายาวนะครับ น่าสนใจนะน่าสนใจโอเคจัดมาแล้ว บอกละ20จัดมา5บอก101ครับ วันนี้นะฮะจบไปแล้วนะฮะกับหนุ่มหน้ามนนะฮะโอ้โหวันนี้คือ vlog ที่แบบสั้นมากสั้นสั้นไปไหน <laughs> ของกินเยอะมากเยอะเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะก็เลยแบบ ไว้กินวันอื่นนะครับเพราะงานจัดยาวมากเลยนะครับผมโอ้โหงานจัดไป10วันมา10วันก็ยังกินไม่หมดนะครับผมก็เลยคิดว่า มากันที่งานกันเองนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามีอะไรน่าทานหรืออะไรอร่อยรสชาติยังไงผมแค่เป็นสื่อกลางที่จะมาบอกของที่จัดง่ายๆกันที่เดอะมอลล์โคราชในวันนี้ นะครับมากันได้เลยนะครับผมกับงานครัวคุณต๋อยยกทัพยกทัพบุกเดอะมอลล์โคราชนะครับวันที่8เมษายนถึง17เมษายน2565นะ โอเคครับ10วันเต็มๆ10วันเต็มๆครัวคุณต๋อย Selected นี่คือ10คะแนนเต็มๆอ่ะที่เขาให้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็มซึ่งวันนี้10คะแนนเต็ม มากๆเลยสำหรับงานวันนี้จุใจครับแน่นอนครับกับชาวโคราชนะใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกันได้ครับกับงานครัวคุณต๋อยยกทัพยกทัพบุกเดอะมอลล์โคราชนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหนุ่มหน้ามนด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครัวคุณต๋อย